โอเคทุกคนกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูเกม Pixel ครับซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้ครับผมขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับที่ได้ทำการเทเหรียญเบอร์รี่นะครับจากเวอร์ชัน chapter ที่ 1 ของพวกเราที่เราเคยเล่นมานะครับผมขั้นต่ำก็อยู่ประมาณ 6 เดือนนะทุกคนเป็นเกมที่แบกและก็สร้างรายได้ได้เยอะมากพอสมควรและพึ่งได้เยอะที่สุดก็คือรอบเมื่อกี้นะครับที่มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับเอาละทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยมีการปรับอัปเดตมาใหม่นะครับวันประมาณ 2-3 วันนะณปัจจุบันนะครับและชีวิตของทุกคนนี่คือแบบเปลี่ยนไปมากครับและตัวเกมนี่ทำให้เราแบบตื่นตัวแบบเยอะมากพอสมควรครับเพราะว่า เขาเพิ่งปล่อยให้เรานะครับทำการฟาร์มเหรียญ Pixel นั่นเองนะทุกคนโอ้โหกิจกรรมนี่แบบโหดจัดอะใครที่ติด quest นะครับแบบนี้เหมือนผมนี่ก็คือล่าเหรียญ Pixel ไม่ได้แล้วนะวันนี้นะครับก็คือต้องเป็นพรุ่งนี้เลย <laughs> คือโหดมากนะครับ quest แต่ละอย่างนะนี่คือตัดไม้แล้ววันนี้นะครับเป็น quest ตัดไม้ที่ทุกคนได้ และต้นไม้เนี่ยทั้งหมดทุก land เลยนะครับโดนตัดหมดโอ้โหเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของเกม Pixel Play to Earn จริงๆนะครับ และในการปรับทุกอย่างมาใหม่รอบนี้นะครับบอกเลยนะครับเป็นสำหรับเหมาะจริงๆสำหรับผู้ที่ชอบเล่นเกม Play to Earn จริงๆครับคือข้อแตกต่างจากเวอร์ชันที่1เนี่ยของ chapter ที่1เนี่ยคือมันแตกต่างกันเยอะมากเลยนะครับซึ่งเราแค่ไปฟาร์มเหรียญเบอร์รี่นะครับอยากทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับเราก็เก็บสะสมเบอร์รี่ได้แล้วเราก็เอาเบอร์รี่นะครับเก็บสะสมแล้วเราเทรดขายใช่ไหมเปลี่ยนเยอะมากนะครับชีวิตของพวกเรานี่คือเปลี่ยนเยอะพอสมควรและเราก็ล่าเหรียญ Pixel ณปัจจุบันเนี่ยล่าได้เฉพาะ quest board นะครับทุกคนโอเคนะสำหรับคนที่ได้ AirDrop ไปนะครับสำหรับรอบ AirDrop ที่ 1 กับ AirDrop ที่ 2 ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะแอดก็ได้เยอะพอสมควรนะครับต้องขอบคุณเกมนี้นะครับที่มีกิจกรรมและก็เป็นเกมที่ Play to Earn ที่อยู่ได้นานและก็เหมาะสมกับที่อยู่ใน chain ของโรนินนะครับซึ่งเขาได้สร้างปรากฏการณ์หลายเกมขึ้นมาแล้วสำหรับ Axie นะครับก็เป็นเกมที่แบกเกมใหญ่ของ chain โรนินนะครับและมาทีนี้ก็เป็น Pixel นั่นเองครับโอเคทีนี้เราจะมาพูดถึงว่าเหรียญ Pixel ณปัจจุบันนะครับที่เราหาได้เนี่ยเรายังหาได้ไม่พอนะครับเรายังสามารถหาได้จากนอกเกมด้วยครับเพราะว่าจากที่เขาอัปเดตนะครับและขอประกาศมานะอันนี้ก็คือมันไม่ 100% หรอกครับมันขึ้นอยู่กับเรื่องของ Binance ด้วยเพราะว่าเขาได้ทำการส่งเรื่องไปให้ Binance แล้วนะครับว่าจะเอาเหรียญ Pixel ก็คือเหรียญเขียวตรงนี้นะครับเข้าสู่กระดานเทรดของ Binance นะครับ Smart Chain ทีนี้นะครับการที่เราจะได้เหรียญ Pixel เนี่ยนอกจากในเกมเนี่ยนอกเกมเราจะหาได้จากที่ไหนครับผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับตอนนี้เนี่ยเขาให้เราทำการฟาร์ม 10 วันนะครับจาก Binance Smart Chain ครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ และอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับ เพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง เราเข้าไปที่ Binance เลยทุกคน เราก็จะเห็นนะครับ พอเราเข้ามาเนี่ย อันดับแรกทำให้เรา search หาคำว่านะครับ กดรูปแว่นตรงนี้ครับ แล้วมันจะมีคำว่า Launchpad นะครับ ตรงนี้นะ Launchpad ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวเหรียญที่กำลังจะเปิดให้บริการนะครับ ก็คือตอนนี้ Binance นะครับเปิดให้เราเนี่ยฟาร์มเหรียญ Pixel ก็คือระยะเวลาเหลืออยู่ที่ 7 วันนะครับ ใครที่อยากจะฟาร์มเหรียญเหรียญใดเหรียญหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วไป swap เป็นเหรียญ pool นั้นๆ ที่เราอยากจะ staking ครับโอเคไหมครับ มันคือการ stake เพื่อฟาร์มกินดอกนั่นเองครับ เราก็จะได้ดอกในส่วนของ Pixel มานะครับ โอเคนะทุกคน เพื่อนๆพอจะเข้าใจตรงนี้นะครับ เอาล่ะ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำ pool นี้ดีกว่า เพราะว่า pool FDUSD เนี่ยเป็นเหรียญที่นิ่งที่สุดนะครับ ก็คือเหมือนกับเหรียญ USDT ทั่วๆไปนั่นแหละ แต่มันก็นิ่งกว่า BNB นะครับ แต่ทุกวันนี้คือ BNB มันยังไม่นิ่งนะ เพราะว่า Bitcoin ก็ขึ้นนะครับ BNB เนี่ยก็จะขึ้นไปอีก ผมค่อนข้างกลัวนะครับว่า 7 วันเนี่ยกลัวที่มีกราฟ Bitcoin มันร่วงมาเราก็จะกุมความเสี่ยง BNB มันก็จะตกต่ำกว่า 300 ดอลอะไรแบบนี้นะครับ มองว่ามันค่อนข้างเสี่ยงอยู่ ผมก็เลยต้องเอาเหรียญ FDUSD นะครับมาฟาร์ม Pixel ดีกว่าน่าจะดีกว่าเนาะโอเคครับเริ่มแรกเนี่ยเราต้องมีเหรียญ USDT ก่อนนะครับเหรียญ USDT เนี่ยทำอย่างไรนะครับให้เราเข้าไปที่ Dashboard หรือ Excel ก็ได้นะครับไปที่กระเป๋าเราก่อนนะตอนแรกนะครับอันดับแรกๆเลยที่ผมอยากจะแนะนำก็คือให้เราทำอย่างไรก็ได้ให้เรามีเหรียญ USDT ตรงนี้ครับ เราจะไปซื้อมาก็ได้ครับวิธีการซื้อเนี่ยให้เราไปซื้อแบบ P2P ก็ได้ง่ายสุดครับก็คือกดไปที่ P2P เลยนะครับแล้วก็ทำการ buy นะตรงนี้นะครับ buy แล้วก็เลือกเป็นสกุลเงินไทยนะครับผมตรงนี้ buy USDT นะทุกคน จากนั้นให้เราเลือกร้านเลยครับร้านเนี่ยให้เราดูขั้นต่ำนะว่าเขาขายให้เราเนี่ยขั้นต่ำอยู่เท่าไหร่ 2,000 นะครับ 3,000 ก็ได้ เราก็กด buy USDT เข้ามาแล้วเราก็โอนเงินแล้วก็เจรจากันนะครับ เขาก็จะโอนเหรียญ USDT เข้ากระเป๋าเราใช่ไหมผมว่าทุกคนทำเป็นอยู่แล้วแหละถ้าใครเล่นเกม NFT นะครับแต่ถ้าใครทำไม่เป็นก็ทักมาหาก็ได้นะครับถ้าใครอยากจะ staking เพราะว่าเราไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับจากการ staking ครั้งนี้ก็คือทุนเราก็ยังได้คืนและเราก็ได้เหรียญ Pixel จากการฟาร์มของเราด้วยครับนี่อันนี้เป็นโอกาสนะครับของทุกคนที่คนที่เล่นเกม Pixel ผมเชื่อว่าพลาดโอกาสนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะเขาเปิดโอกาสให้ขนาดนี้นะในการฟาร์มเหรียญโดยได้มาแบบฟรีๆนะครับทุกคนมันคือการ staking ที่ดีที่สุดนะตรงนี้นะครับคือความเสี่ยงนี้น้อยมากนะผมบอกไว้ก่อนนะครับคือเหรียญมันค่อนข้างไม่ตกอยู่แล้วครับ FUDSD นะถ้าเรามี USDT แบบนี้ครับอย่างผมนะผมมีอยู่57 ดอลนะครับผมจะทำการ swap นะครับเป็น FU SD ก่อน อันดับแรกครับให้เรากดมาที่เทรดอย่างนี้ครับ และให้เราเลือก convert พอเราเลือกมาเนี่ยให้เราเลือกเป็น USDT ของเรานะครับ ตรงนี้เหรียญแรก เราจะ swap เป็น FUSD ครับ ให้เราพิมพ์ครับ DUSD อย่างนี้ครับ แล้วก็ให้เราใส่จำนวนนะครับ ที่เราอยากจะทำการ swap นะครับ อย่าลืมว่านี่คือการ swap นะ เราก็จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่นะ ไม่ใช่ไม่เสียนะครับอ่ะเราก็จะเห็นว่าเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนโดย 57.9 เราจะได้ 57.6 เราจะถูกค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ทุกคนในการแลกนะ โอเค ก็ไม่เยอะนะครับทำการแลกไปเลย เอาล่ะ ทีนี้พอเราทำการแลกเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราเนี่ยจะเอาเข้าไป Launchpad เพื่อที่ไปฟาร์มเหรียญ Pixel อย่างไรใช่ไหมให้เรามาที่หน้าของ Launchpad ก่อนนะครับ ให้เรากดที่รูปแว่นอย่างนี้ครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า Launchpad อยู่นะครับ นี่ตรงนี้กดเข้ามาเลย จากนั้นนะครับให้เราเลือก pool นะ เราจะเลือก pool FDUSD pool นะครับเราจะไม่เลือก BNB นะ เพราะว่ากลัวความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ จากนั้นทุกคนอย่าลืมตรงนี้ครับ มองเข้ามาตรง My Fund นะครับ ให้เรากดคำว่า stake นะครับ นี่เราก็จะกด max ไปเลย อันนี้คืออย่าลืมครับ FDUSD ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ Spot นะ เรายังไม่ทำอะไรกับมันเลยนะครับ แค่เรา convert และแลกเปลี่ยนมาแค่นั้น เราก็ทำการ stake ครับ นี่ เราทำการ stake เรียบร้อย นี่ก็คือจำนวนทั้งหมดที่เราทำการ stake ครับ นี่คือต้นทุนของเราอยู่แล้วนะครับ มันไม่เสียมันไม่ได้หายไปไหนหรือไม่ได้เสียนะครับสำหรับมือใหม่นะอันนี้ผมอธิบายให้ฟังอันนี้ผมอธิบายให้เพื่อนฟังครับ เรามีแต่ได้นะทุกคน ก็คือเราจะได้ตรงนี้ครับ เรารอแค่ตอนนี้ก็คือ 7 วันนะครับ มันก็จะจบแล้ว เราก็จะได้พิกเซลทั้งหมดครับ แล้วเราค่อยมาเคลมนะครับ เคลม reward หรือว่าใครจะเคลมทุกวันก็ได้แล้วแต่เราครับ คือทั้งหมดเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้เหรียญพิกเซล อันนี้ก็คือที่ผม stake ไว้นะอันนี้ก็คือที่ผม stake เหรียญเนี่ยมันขึ้นตลอดเลยนะครับ นี่ผมเพิ่ง stake นะทุกคนนะ การ stake นะครับ คือเขาเนี่ยจะมีประวัติบอกเราว่าเหรียญเนี่ยมันจะขึ้นแบบรัวๆอย่างนี้เลยครับ นี่ผมเพิ่ง stake วันนี้นะครับทุกคน อันนี้ผมเอามาทำให้เพื่อนดูเฉยๆว่านี่มันเป็นโอกาสของสำหรับคนที่เล่นเกม Pixel นะทุกคน มันเป็นโอกาสดีนะ เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเห็นว่าเหรียญมันขึ้นยังไงนะครับ นี่เราสังเกตตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ทุกคน นี่จำนวนที่มันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้แหละ มันก็จะเก็บสะสมให้กับเราเรื่อยๆจนจบนะครับ จบแล้วเราได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือการที่เรา staking นะสำหรับเหรียญ Pixel นะครับสำหรับเกม Pixel เนี่ย คือผมบอกเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยคาดหวังเยอะมาก คนที่ได้ AirDrop นะ AirDrop สำหรับเหรียญ Pixel เนี่ยตอนนี้เนี่ยคือรอราคาเปิดอย่างเดียวนะครับ ถ้าราคามันดีเนี่ยผมยอมรับเลยว่าทุกคนแม่งเทอยู่แล้วนะครับ คือเงินแสนเนี่ยกำอยู่ในมือแล้วแต่ละคนนะที่ได้ AirDrop นะผมยอมรับตรงนี้นะครับ ถ้ามันเปิดราคาที่สวยจริงๆนะ โอเค ใครจะอ่านเว็บไซต์หรือว่า white paper อะไรก็สามารถไปอ่านได้นะครับ ตรงนี้นะเขาทำไว้หมดแล้วนะครับในการอัปเดตเกมนี้ โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมอนาคตจริงๆนะครับ ซึ่งเกมมัน chapter ที่ 2 มาปีนี้เนี่ยมันก็จะยาวไปอีกปีหนึ่งนะครับ ซึ่ง 1 ปีเนี่ยที่เขาเปิดมาก็คือ chapter แรกเนี่ยบอกเลยนะครับเป็นเกมที่สร้างรายได้ให้หลายคนมากผมยอมรับเลยนะครับใครที่เล่นเนี่ย ผมบอกเลยไม่มีใครขาดทุนทุกคน ได้กันหมดทุกคนครับโอเคก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีใครที่สนใจในส่วนของเรื่องผลประโยชน์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมครับลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับผมเอาไว้ให้กับเพื่อนๆอย่าลืมกดเข้าไปสมัคร Binance แล้วก็ยืนยันตัวให้เรียบร้อยและถ้าใครยังไม่ทำนะครับก็ไปสมัครกันให้เรียบร้อยแล้วก็ไป stake ให้เรียบร้อยนะครับนี่คือผลประโยชน์ที่เราจะได้นะโอเคฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ